ดาวน์ซินโดรมไม่เคยอยู่ในหัวสมองพี่เลยอะค่ะ คือเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย เราก็ท้องก็เห็นครอบครัวพี่ๆน้องๆมีลูกเขาก็ปกติดี เราก็ไม่คิดถึงเรื่องเด็กพิเศษหรือดาวน์ซินโดรมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราไม่นึกว่าเราจะเจอกับตัวเราเองด้วยมันเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะ แจ็คพอตเลย
แล้วคุณหมอก็ถามว่า แล้วคุณแม่จะเจาะน้ำคร่ำไหม ก็คือบอกว่าไม่เจาะดีกว่า เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ก็มีคนเห็นต่าง ช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อ ได้แต่ทำใจก่อน ทำใจให้เรายอมรับได้ว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรมที่อยู่ในท้อง คุณหมอก็บอกว่าจริงๆเด็กดาวน์ซินโดรมเราก็เลี้ยงได้ พัฒนาได้ เขาก็เหมือนเด็กปกติแค่เรียนรู้ช้า เราทราบแค่นั้นจริงๆตอนนั้น
แต่ตอนที่เขาเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราจะต้องเอาไปฝึกใช่ไหม ตอนนั้นน่ะเริ่มรู้ละแต่รู้สึกว่าตอนจ่ายตังค์นี่มันโอ้เริ่มเยอะนะ เริ่มแล้วถึงจุดไหนถึงจะพออันนี้เริ่มหนักละ สู้กันเหมือนกับ เดือนต่อเดือนอ่ะปีต่อปีอ่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ว่ามันอยู่ที่เราอะอยู่ที่แม่ อยู่ที่พ่อ เราต้องละเอียดมากขึ้นนะคะ อยู่ที่แม่อะค่ะ แม่หรือคนเลี้ยงดูอะค่ะว่า ทุ่มเทแค่ไหน
คือเราทุกข์ก็จริงนะแต่เราต้องปล่อยให้มันเดิน เดินไปให้จบเดินไปให้ถึงจุดนั้น ไม่ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปก่อน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยที่จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ย คุณควรจะต้องตรวจอะค่ะ พี่ว่ามันเป็นการตรวจที่ปลอดภัย ปลอดภัยกว่าการเจาะน้ำคร่ำ